ยี่สิบสองนาฬิกา สเปเชียล ดับเบิลยู พี่มีนไม่รับเหรอ คนที่กำลังนั่งพิงหัวเตียง โดยมีเด็กน้อยนั่งทับหันหน้าพิงซบอกยกยิ้มอย่างเอ็นดูคนในอ้อมกอด ชื่อของเขาที่ออกมาจากเสียงเล็กๆนี่มันช่างน่าฟังเสียจริง <laughs> อยากให้รับ ก็แล้วแต่ ชายหนุ่มเอื้อมมือไปหยิบมือถือ เด็กน้อยขยับตัวจะลุกออก แต่ถูกแขนแกร่งล็อกเอาไว้ไม่ให้หนี อืม ปล่อยผมนะ อยู่เฉยๆครับ พูดแค่เพียงประโยคเดียว เด็กน้อยก็สงบลง เพราะลึกๆแล้ว เขาไม่อยากห่างจากอ้อมกอดนี้เลยแม้แต่วินาทีเดียว อาการหนักเสียแล้ว ว่าไง ทำอะไรอยู่เหรอ เลี้ยงแมว อีกฝั่งเงียบไป นายมีอะไร พรุ่งนี้เราสองคนไม่มีคิวงาน ไปเที่ยวกันไหม นายอยากไปไหน ไปพัทยาไหม ค้างสักคืน ไปได้ แต่คงไม่ค้าง หรอ เอางั้นก็ได้ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ มีนกดตัดสายแล้ววางลงที่โต๊ะข้างเตียง ก้มลงมองเด็กน้อยที่กำลังใช้สายตาแบบลูกแมวหิวนมจ้องมองเขา ว่าไงเด็กดื้อ พูดพลางลูบแก้มใสไปมาอย่างเอ็นดู ปากเบะเชียว มีนนึกเอ็นดูในใจ ไปไหนกัน <laughs> อยากไป ฮะ ไม่อยาก คนเลิกกันแล้วเนี่ย ไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้ด้วยเหรอ พรุ่งนี้กลับถึงห้องแล้วโทรบอกด้วย อย่าดื้อ เข้าใจไหม ทำไมคุณชอบเปลี่ยนเรื่อง มีนใช้สายตาดุปรามเด็กน้อยที่ขึ้นเสียงให้ดูว่าเขาไม่ชอบ เออ งั้นแล้วแต่ อยากจะไปไหนทำอะไรก็เรื่องของคุณ พูดด้วยความน้อยใจก่อนจะลุกไปนอนตะแคงหันหลังให้คนใจร้าย ถ้าไม่ดื้อ เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก มีนล้มตัวลงไปนอนกอดซ้อนหลังพลางจูบซับที่ไหล่เนียน ผมไม่ใช่เด็กนะ ไม่ต้องเอาขนมมาหลอก เบนครับ เรียกพลางจับเจ้าตัวเล็กหันมาหา เจ้าตัวน้อยจ้องมองด้วยสายตาที่แสดงความน้อยใจระคนเจ็บปวดอย่างปิดไม่มิด อืม ชายหนุ่มกดจูบดูดดึงอย่างอ่อนโยน โดยที่ไม่ได้รุกล้ำเข้าไปภายในสักพักจึงผละออก ถ้าทำตัวดีๆ ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจใคร เมื่อฟังจบ เด็กน้อยก็เบียดตัวเข้าหาซบลงที่อกหนา พร้อมกับเอื้อมมือไปกอดชายหนุ่มเอาไว้ คำพูดนี้มันช่างโหดร้าย คุณพูดมันออกมาได้อย่างหน้าตาเฉยได้ยังไงกัน เด็กน้อยคิดว่าตอนนี้เขามีทางเลือกแค่สองทาง หนึ่งคือพยายามให้คนคนนี้มีเขาเพียงคนเดียว หรือตัดใจเสียตั้งแต่ตอนนี้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น เขารู้ว่าไม่นาน ตัวเองจะถลำลึกจนถอนตัวไม่ได้อีกแล้ว สามนาฬิกาสามสิบนาที ไม่ อย่า อย่าทิ้งผมไป สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะฝันร้ายที่เคยตามหลอกหลอนมันกลับมารุมเร้าอีกแล้ว เด็กน้อยลุกขึ้นนั่งในความมืด หันมองข้างกายภายใต้แสงสลัวจากแสงไฟนีออนภายนอก คนใจร้ายนอนหลับอยู่ข้างเขา เหมือนมีแรงดึงดูดให้เอนตัวเข้าหา ล้มตัวลงนอนตะแคงข้างค่อยๆเอื้อมมือออกไป อยากจะกอด แต่สุดท้ายเด็กน้อยก็ยั้งมือเอาไว้ ทำเพียงแค่วางศีรษะลงอิงแอบชิดต้นแขนแกร่งเท่านั้น เจ็ดนาฬิกา มีนนั่งจิบกาแฟอย่างไม่สบอารมณ์ เด็กนั่นแอบหนีเขากลับไปตอนไหน ช่างน่าตีนัก เมื่อคืนยังอ้อนกันอยู่เลย เสียดายที่วันนี้เขามีนัด จะปล่อยไปก่อนแล้วกัน คืนนี้เธอเจอดีแน่ เวลาเดียวกันนะโรงเรียนนานาชาติชื่อดัง ไง มาแต่เช้าเลย พี่มีมาส่งเหรอ เปล่า มีอะไรจะเล่าไหม เบนนิ่งเงียบ หน้าตาเศร้าหมองจนเพื่อนสนิทต้องถอนหายใจ เออ มึงนี่มันโคตรดื้อ กูดื้อมากเลยเหรอ ฮะ เออ ก็ดื้อ ถามอะไรเสียงจริงจังขนาดนี้วะ นอกจากกูจะดื้อแล้ว กูก็เอาแต่ใจมากด้วยใช่ไหม อ้าว อย่าดราม่าดิ กูแค่ล้อเล่น ดิว กูขอความจริง ก็เออ มึงดื้อ บางครั้งก็เอาแต่ใจ แต่มึงรำคาญกูที่เป็นแบบนี้ไหม เฮ้ย ไม่ กูไม่เคยรำคาญมึง จะยังไงมึงก็เพื่อน กูไม่เคยคิดแบบนั้น หรอ แต่คนอื่นคงไม่คิดแบบมึง มึงหมายถึงพี่มีนเหรอ เบนไม่ได้ตอบอะไรออกไป นี่มึงทะเลาะกับพี่เขาเหรอ ก็ไม่เชิงอะ แต่ เฮ้ย อย่าเบะดิ มึงเป็นคนขี้แงตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อืม ขี้แง ทำไมกูต้องเป็นแบบนี้วะ เบน กูขอถามอะไรหน่อยได้ไหม อืม มึงกับพี่เขาเป็นแฟนกันเหรอ ไม่ใช่อ่ะ อ้าว เฮ้อ เออ แต่กูก็ไม่แปลกใจอ่ะ มีแต่คนบอกว่าพี่เขาไม่ยอมคบใครเลยหลังจากเลิกกับแฟนเก่า เบนชะงักเมื่อได้ยิน คงรักมากเลยสินะ แต่กูไม่คิดเลยว่ามึงกับพี่เขา แม่ง มึงคงไม่ได้รักเขาไปแล้วหรอกใช่ปะวะ กูอาจจะรัก ฮะ นี่มึง ดิวคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลย เขาเข้าใจดีว่าไม่ว่าใครก็มักจะหลงเสน่ห์พี่นายแบบคนนั้น แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้คนคนนั้นคือเพื่อนเขาคนนี้ ช่างแม่ง กูขี้เกียจคิดอะไรละ รักได้ก็เลิกรักได้ คืนนี้กูไปค้างบ้านมึงได้ปะ ได้ดิ มึงไปได้ทุกเมื่อ พ่อแม่กูก็ถามถึงมึงตลอด แต่มึง ถ้าเป็นไปได้ ก็ตัดใจเถอะนะ อืม ตัดใจเหรอ ไม่รู้ว่ามันยากไหม แล้วถ้าเลิกรัก อาการโหยหาความอบอุ่นจากผู้ชายคนนั้นจะหายไปด้วยไหม แต่ถ้ากลางดึกที่ตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเขาอยู่บนโลกที่อ้างว้างนี่คนเดียวอีกครั้ง เขาจะทำยังไง ถ้าหันไปมองข้างกาย แล้วพบว่ามันว่างเปล่ายี่สิบนาฬิกา เบนกดตัดสายทิ้งแล้วปิดเสียงคว่ำมือถือเอาไว้ พี่เขาโทรมาหลายสายแล้วนะ มึงรับแล้วบอกไปดิว่ามาค้างกับกู ช่างดิ ปล่อยให้โทรไปแบบนั้นแหละ พี่มีนเขาดูแคร์มึงนะ โทรจิกขนาดนี้ ความจริงที่กูเคยได้ยินมา เขาไม่จริงจังกับใครเลย ก็ได้กันครั้งเดียวแล้วก็จบอะไรแบบนั้น แต่กับมึงทั้งไปรับไปส่ง แถมโทรตามขนาดนี้ กูว่ามึงสำคัญกับเขามากอยู่นะ เด็กน้อยนิ่งเงียบไม่เอ่ยอะไร ถึงกูจะไม่อยากสนับสนุนเพราะกลัวมึงเสียใจ แต่ถ้าพี่เขาชอบมึงจริงๆ มึงเลิกพูดเถอะ เขาก็แค่ยังเห่อของใหม่ แค่นั้น กูนอนละ ง่วง อ้าว เออ เบอร์ใครวะ ดิวเดินออกมารับสายข้างนอกห้อง เพราะไม่อยากให้รบกวนเพื่อน ฮัลโหลครับ เราเป็นเพื่อนเบนใช่ไหม ฮะ เออ พี่มีนเหรอครับ ซวยแล้วไง ดิวนึกเสียวสันหลัง เบนอยู่กับเธอใช่ไหม ดิวชั่งใจว่าจะบอกไปดีไหม เขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี หรือว่าควรจะเสี่ยง ในเมื่อมันอาจเป็นความสุขที่เพื่อนของเขาตามหามานานก็เป็นได้ เออ ครับ ฝากเด็กนั่นด้วย พรุ่งนี้ฉันจะไปรับ รุ่นพี่นายแบบกดตัดสายไปแล้ว ดิวกำลังคิดว่าพี่เขาก็ไม่ได้แย่นะ การเว้นระยะให้คนสับสนได้คิด มันอาจจะดีกว่าดึงดันบังคับใจก็เป็นได้ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้เด็กน้อยกำลังนั่งหน้ามั่วอยู่ที่ข้างคนขับที่เขาอุตส่าห์หนีมา สุดท้าย เช้ามา เขากลับเห็นคนใจร้ายนี่นั่งอยู่ที่ห้องรับแขก กำลังคุยอยู่กับคุณแม่ของดิวเสียอย่างนั้น นั่นทำให้ไม่สามารถดื้อรั้นโวยวายอะไรได้ จนจำใจต้องยอมกลับมา ที่อยู่บ้านเพื่อนเขาก็ยังจะรู้อีกเหรอ อะไรวะ หลับสบายไหม แล้วคุณน่ะ เด็กน้อยดื้อรั้นไม่ยอมตอบ แต่ถามกลับแทน ก็ดี นอนคนเดียวสบายดี ไม่มีลูกแมวมาคอยกวน เด็กน้อยหันขวับมามองอย่างไม่พอใจ ฮะ คนบ้านี่ สะบัดหน้าหันหนีไม่อยากต่อปากต่อคำกับคนใจร้าย แล้วมารับทำไม ผมไม่อยู่ก็ดีแล้วนี่ อยู่ๆน้ำตาก็พานจะไหลกับสิ่งที่ตัวเองพูดออกมา กลัวว่าลูกหมูจะไปแย่งข้าวบ้านเพื่อนกินจนหมดเลยต้องรีบเอากลับ มีนแกล้งแหย่เด็กเจ้าน้ำตา เพราะเขาอยากเห็นหน้าตาตอนทำปากงุยๆเพราะหงุดหงิดเขามากกว่า ไอ้บ้า ผมไม่ใช่หมูนะ ใครมันจะไปกินข้าวจนหมดบ้านกัน เสียงยังดี แสดงว่าเมื่อคืนลูกหมูนอนเต็มอิ่มสินะ ก็บอกไม่ใช่หมูไง <laughs> มีนขำอย่างเอ็นดูเด็กน้อย ที่สะบัดหน้าหนีเขายังแสนงอน ช่วงนี้เขาหัวเราะมากกว่าเมื่อก่อน จนตัวเองแปลกใจ เพียงเพราะแค่ได้เห็นสีหน้าหลากอารมณ์ของเด็กน้อยข้างๆนี่ หรือแม้แต่เพียงแค่นึกถึงสีหน้าตอนถูกขัดใจ ก็ทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นมาได้ <laughs> ลูกแมวตัวนี้ชักจะมีอิทธิพลมากเกินไปละ ไม่นานรถยนต์คันหรูก็มาถึงจุดหมาย ลูกหมูมีกลิ่นแบบไหนนะ มาพิสูจน์หน่อย ตอนนี้เขาพาเด็กน้อยกลับมาที่คอนโดของตัวเอง หลังจากที่เมื่อคืนไปเอาเสื้อผ้าของเจ้าตัวมาไว้ที่นี่ ไม่ ไม่ใช่อะ ลูกหมู หลังจากที่ก้มลงไปหอมเพื่อพิสูจน์กลิ่นลูกหมูที่ซอกคอจนหนำใจแล้ว จึงวกกลับขึ้นมากดจูบริมฝีปากแดงเรื่อ ใช้ลิ้นกวาดต้อนลิ้นเล็กให้หมดทางหนี แล้วจึงดูดดุนสร้างความเสียวซ่านจนมือน้อยยกขึ้นโอบคล้องคอปัดป่ายไปมาที่ไหล่หนา อืม ลูกแมวที่ตอนนี้เป็นลูกหมู ปรือตามองชายหนุ่มตรงหน้าที่ถอนจูบออกและกำลังยิ้มล้อเลียนเขา คิดถึงฉันไหม ชายหนุ่มถามพลางยิ้มให้อย่างอ่อนโยน อืมอะ เด็กน้อยพยักหน้ายอมรับความรู้สึก แล้วก็ต้องร้องครางเพราะถูกคนตรงหน้าก้มลงมาดูดดึงที่ซอกคอขาวอย่างแดงจนขึ้นรอย น่ารัก ชายหนุ่มพูดทั้งที่ยังไม่ละจากซอกคอขาวเนียนนุ่ม พี่มีน ว่าไงครับ อืม อ่ะ วันนี้ ไม่ไปทำงานเหรอ อืม มีนเลื่อนจากซอกคอลงมาที่แผ่นอกเนียน ที่ถูกปลดกระดุมเสื้อไปตั้งแต่เมื่อไหร่เด็กน้อยก็ไม่ทันรู้ตัว อืม ไม่ไป ร่างเล็กแอนอกขึ้นเรียกร้องหาสัมผัสร้อนแดงอย่างลืมตัว แต่มันดูเซ็กซี่มากในสายตาของมีน มีนดันตัวเด็กน้อยลงนอนราบบนโซฟาหรู แทรกตัวเข้าหาหว่างกลางโดยมีเด็กน้อยอ้าขาออกกว้างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี น่ารักขนาดนี้สงสัยต้องให้รางวัลเสียแล้ว อยากไปไหนไหม มีนพูดพลางกดจูบลงบนหน้าผากเนียนชื้นเหงื่อจากบทรักที่เพิ่งผ่านไป วันนี้เจ้าตัวเล็กไม่มีเรียน บวกกับเมื่อวานทำเด็กนี่เสียใจ เขาเลยจะเอาใจลูกแมวน้อยที่เริ่มเชื่องนี่เสียหน่อย จะพาไปทุกที่หรอ จ้องมองตาแป๋วแต่ฉายแววเหมือนสายตาลูกจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อยู่หน่อยๆแฮะ อืม มีนก้มลงไปฟัดแก้มแดงๆด้วยความมันเคี้ยวกับอาการน่ารักน่ารักนั่น อยากไปไหน บอกสิเจ้าลูกหมู พูดยิ้มยิ้มเพราะคนถูกเรียกว่าลูกหมูส่งค้อนให้วงใหญ่ แถมยังเบะปากใส่เขาเสียอีก <laughs> สงสัยจะอยากเป็นลูกแมวมากกว่า อยากไปที่นั่นอีกอ่ะ วันนั้นผมดื่มไปแก้วเดียวเองก็เมาละ อยากไปลองอย่างอื่นบ้าง มันหวานอร่อยดี ไม่ อ้าว ไหนคุณบอกว่าจะพาไปทุกที่ไง ห้ามไปที่นั่น ไม่เอาอ่ะ จะไป อย่าดื้อ ก็จะไปอ่ะ อายุไม่ถึง จ่ายเงินก็เข้าได้ละ คุณไม่มีตังค์เหรอ งั้นเดี๋ยวผมจ่ายเอง เลิกพูด ไม่ไปคือไม่ไป จะไป เบน จะไป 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 อือไป ชายหนุ่มปล้ำจูบด้วยความมันเคี้ยวเด็กดื้อที่พูดไม่รู้ฟัง จัดการดูดดึงจนปากเล็กแดงช้ำไปหมด เมื่อผละใบหน้าออกมา ก็พบกับดวงตาใสสีน้ำตาลที่เขาชอบ กำลังนอนมองอยู่ใต้ร่างอย่างเว้าวอน อ่ะ ฉันพาไปก็ได้ แพ้สายตาจนต้องบอกอย่างจำยอม เอาเถอะ อย่างไรเขาก็ไปด้วย เธอดื้อและน่าดู เจ้าลูกจิ้งจอกน้อย จริงนะ ถามอย่างดีใจที่คนตรงหน้ายอมตามใจเขา พลางยกมือขึ้นโอบกระชับแผ่นหลังของชายหนุ่ม แล้วกดจูบเบาๆที่ริมฝีปากอย่างเอาใจ ทำตัวน่ารักแบบนี้ระวังคืนนี้จะไม่ได้ไป ก็ ทำเบาๆสิครับ มีนชะงักเล็กน้อยกับเด็กตรงหน้าที่กลายร่างเป็นแมวยั่วสวาทอีกแล้ว ขยันยั่วซะจริง ขบกัดจมูกเล็กด้วยความมันเคี้ยวที่ได้เห็นปฏิกิริยาของลูกแมวยั่วอีกครั้ง ถ้ายังไม่หยุดน่ารักก็อย่าหาว่าเขาไม่เตือนแล้วกัน เด็กน้อยตัดสินใจแล้วว่าจะทำให้คนตรงหน้านี่มีเขาแค่คนเดียว